แตกคอกันซะแล้วสำหรับไรอัน การ์เซียกับทางออสการ์ เดลาโฮยา ที่ล่าสุดนั้น ได้เปิดศึกน้ำลายบนโลกโซเชียล สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้เริ่มปะทุขึ้น หลังจากที่ทาง เดลาโฮยาออกมาประกาศว่า เขามีแผนจะผลักดันให้กาเซียเปิดศึก super fight กับแมนนี่ปาเกียวในอนาคต นั่นทำเอาไรอัน การ์เซีย ถึงกับออกอาการฉุนเลย เพราะว่าเขาเคยคุยกับเดลาโฮยาไว้แล้วว่า เขาต้องการจะให้อนาคตของตัวเองเป็นแบบไหน ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้น มันไม่มีการเปิดศึก กับยอดมวยรุ่นพ่ออย่างแมนนี่ปาเกียวรวมอยู่เลย นอกจากนี้ไรอัน การ์เซียยังตัดพ้อ เรื่องที่เดลาโฮยากับทีมงานทิ้งเขา ให้นั่งโดดเดี่ยวอยู่ในงานแถลงข่าว หลังจากเขาแพ้น็อกให้กับโจนต้าเดวิดเมื่อเดือนเมษายน ซึ่งทางฝั่งเดลาโฮยา คงจะรำคาญใจอยู่ไม่น้อย ก็เลยออกมาโพสต์ถึงไรอัน การ์เซีย ผ่านทวิตเตอร์ ถึงเรื่องความงอแงเอาแต่ใจของไรอัน การ์เซีย ที่ไม่ยอมเชื่อฟังทางโปรโมเตอร์ ส่วนทางไรอัน การ์เซียก็ตอบกลับว่าเขาสุดจะทนกับการดูถูกดูหมิ่น รวมไปถึงการที่โปรโมเตอร์ ไม่ให้เขาชกกับทางโรลี่โรเมโรใน fight ต่อไปนั่นเอง